ราศีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะจินสาว
วกา
นุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัพเพเตอันตรายา
สัพเพ
เตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุ
วัฏ
ทโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวัน
วัฏโก
สุขวัฏโกโหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวราโส กาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต
สา
ชยเสติธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโภคัง
บุตเทจยสวาสกวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเตชยันโตโพธิยาโมเล
สักยานังนัน
ติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
คลัง
สุปาปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย
ตัง
พรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจาก
ัมมัง
ปทาขินังปทาขินังมโนกัม
มัง
ปเนติเตปทาขินา
ปทา
ขินานิกัตวานรพันตาเต ตาทาขิเน
สาธุสาธุสาธุขอให้หมดทุกข์หมดโศก
พ่อใหญ่ไปถือขัน
อันนี้ Can you go with the mom please? Hold hold us. You hold us. อาจารย์
จานให้ให้
ให้ให้ลุงให้ลุงอาจารย์บอกให้ลุง hold
วันตุเตแล้วแล้ว
โอเค No, go go ทั้ง
นอกด้วยไป อ่าตอนนี้ถ่าย
Make a wish, make a wish. <laughs> ขอบคุณค่ะ อาจารย์
Home sweet home.
Home sweet home.
Same.
Thank you so much for take care of us for twenty year, nineteen year, twenty year.
Next home, uh, sweet home sale. Say goodbye.
So we're gonna move to new home.
When go with blessing, come with blessing also.
Yeah.
Uh, good luck.
อาจารย์เข้าไปยังห้องนน เข้าไปห้องนั้นมั่ง ข้างหลังบ้านด้วยนะอาจารย์
A bathtub?
Everything bathtub <laughs> อาจารย์บอกว่า bathtub ด้วย
เข้ามาแล้ว อืม มันมาอยู่กับไอ้มีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
Yeah คนมาอยู่ก็ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้ง
เจ้าของบ้านใหม่เพิ่นมาอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย
เออ อุ้ยของโคเซ็ตบอกไง
ก็พูดอันอาจารย์เพิ่นมาขอห้องน้ำเนี่ยอาจารย์
โอ้ย
ว่าเป็นหยังเขาไปว่ามีผู้ใส่ bathtub มัน พังอยู่นั่น
Give that a good one. <laughs>
อันนั้นของของอันนั้น
Turn on the light.
สาดขมอนเข้าไปในอาจารย์
Turn on the light. Turn on the light. Hang on, hang on.
เพิ่นสิเทิดนั่นแหละมีปัญหาอยู่ตอนนี้กำลังสิซ่อม
สองเช้านะ
ต้องซ่อมให้เขา
There.
เห็นบ่นั่นเพิ่นว่าให้สาดน้ำมนต์กับเพิ่นในอาจารย์
The tub. <laughs>
สิดน้ำมนต์ไปเพิ่นในอาจารย์เพิ่นว่า
อืม
สิดก็ไปลง
เดี๋ยวกันเนาะ
เจ้าแม่น
There we go.
เห็นว่าเรา มีความเรามีความสุขนะอาจารย์เห็นไหม
Thank you. <laughs>
แล้ว
Last one ใช่ไหม Yeah, okay, last one we have to finish that last one.
That's a big one.
อ่าโอเค อ่า
เนี่ยบททุกบทถูกเลยพญาจร
อ่า
ข้างหลังบ้านอาจารย์ข้างหลังบ้านมามาข้างหลังบ้าน
โอ้ยคนมันเทวดาหมดแล้ว
โอ้เป็นหยังดอกโลด สาดหลังบ้านเนี่ยแน่ของอันอัน
Cool.
เสือเพิ่นว่าสาไว้น้ำเพิ่นว่า
<laughs> Yeah, let's do this for sure.
ว้าว
Okay.
ตัวนี้เฮ็ดใหม่เนาะ ตีบ่มีเนาะ
ฮะ
มีบ่ตะกี้ใหม่ๆนี่บ่พี่ยังบ่เห็น
มีจ้ะมี
โอ้ อินอินทราเดวเดวา
Yeah, yes, yes.
give you blessing too.
เออแม่เจ้าเท่านี้แม่เจ้าคงคาเทวดาฟ้าดินนี่ให้เจ้าของใหม่เพิ่นมาอยู่กับเพิ่น อ่า มีความสุขความเจริญ ขอบคุณที่แม่เจ้าคงคาขอบคุณที่ลูกอยู่ที่นี่มาสิบสิบกว่าปีนะก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าที่ เจ้าทางแม่นางธรณีพี่บ้าน
Yeah, give them free right
พี่เรือนขอบคุณด้วยจ้ะเด้อ
for garden For free.
ขอบคุณก็ขอให้ลูกไปอยู่บ้าน ใหม่
The garden give them for free.
ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความดีร่ำรวยความสุขร่ำรวย
Yeah, <laughs> yeah, yeah.
เงินทองปรารถนา
They get to keep that.
สิ่งใดก็ให้สมใจ
Oh yeah yeah.
I gotta dig it up.
ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เอาเอาเอาตั้งไหน
โทรศัพท์กับไม่พร้อมโทรของโทรศัพท์โทรศัพท์หน้า
เอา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 
โทรศัพท์มันกันน้ำได้อ่าน
เอาสับกันนำได้ มามามาฝ้าห้อง อันตรายเข้ามา
โอเคโอเคโอเค
เอาเอาหน้าบ้านมาเอาหน้าบ้านอาจารย์มาหน้าบ้านเนี่ยอาจารย์ หน้าบ้านอาจารย์หน้าบ้าน
หน้าบ้านเลขเลขมงคล
อืม มาหน้าบ้านหน่อยอาจารย์เชิญหน้าบ้านด้วยค่ะ
หนึ่งหกศูนย์สี่เลขที่ออกคืนนี้สี่ตัวชัดๆ
สี่ตัวหกหนึ่งหกศูนย์สี่ไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหกศูนย์สี่เด้อจ้าไปซื้อเด้อ
ไว้ไปเลย ไว้นั่งไป จะช่างว่าบอกเลขนี้
อาจารย์ใส่รองเท้าทำไม
ยังสดตรงนี้ยังไปอยู่
พี่อาจารย์ ยังสิยังตีนเป่าตัวลงรถลงรถมันนั่นเฮ็ดให้น้ำเบิดในเด้ออาจารย์ เชิญพระอาจารย์มาอ่า สวด ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะจ้ามื้อนี้เด้อก็เอาบุญมาฝากด้วยจ้า อาจารย์เพราะว่าเรา
เดี๋ยวสวดบ้านเก่าแล้วจะไปสวดบ้านใหม่อีกนะจ๊ะ
ยังก็
สวดบ้านเก่าแล้วเตรียมสวดบ้านใหม่อีก
เห็นไหมลูกสาวอีเมลูกสาวอีเมอุ้ยลูกสาวอีเมได้รดน้ำมนต์ด้วยนะวันนี้
โอ้โหมันเป็นลูกสาวสิ
เออลูกสาว อาจารย์บอกได้อย่างหัวนะตอนนั้น
ว่าลูกชายนะว่าแล้ว ลูกชายได้แค่
โอ้ยอย่างหัวโอ้ยอย่างหัวอาจารย์
โอ้ลูกชายลูกสาว
รถให้ลูกชายน้ำเด้ออาจารย์เด้อ
ลูกชายคุณยายจอน
ลูกชายไม่ใช่จอดรถให้แล้วน้ำเนี่ย
อันนี้ ลูกสาวยาย พุชกร
โอ้ยอาจารย์นี่สิบอกแต่หัวอะไรเถอะ อุ้ยลูกสาวได้อดน้ำมนต์ได้มื่อนี่คุณน่ะอุ
ลูก้สาวยายพุชกรลูกชายคุณยายจอน
ย ลูกคนใจก่อน ป่านนี้จะเป็นรถลูกชายพระยายจอนได้ป่านนี้ เออจะอย่างหัว
A lot.
ลูกศิษย์วัดยางน้ำก้นพระอาจารย์เนี่ยลูกศิษย์วัดโอ้ยบุญน่ะหมดทุกข์หมดโศกหมด โรคหมดภัยเด้นั่นน่ะ
Her daughter. <laughs> Your son.
โอ้ยให้คำให้คุณเด้ออีหล่าเด้อบักหลาเอ้ยให้คำให้คุณ ให้ เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดอีหยังก็อย่าให้ติดให้ขัด
เทวดาทอดก่อนด้วย เทวดาทอดก่อน
อ่าน่า เดี๋ยวจะเปิดโล่งรถให้
อืม
เปิดโล่งรถให้
เปิดยัง
จะบ่ต้องย่างไก่
โอ้
I think I think we give that to the monk, Daddy. The dolly. You don't need that.
Not yet.
Not yet.
No.
โอ้หมอไฟต้องกี่วัน
It's not mine.
What is that?
The dolly. It's not mine.
Oh, is that your? Oh yeah, I forgot. <laughs> พญาจอนเป็นลูกศิษย์วัดได้มั้นี่ พญาจอนเป็นลูกศิษย์วัดตามตูดอาจารย์
หาแล้วบวชกันหมด
<laughs> รองเท้ากับบ่ใส่ลูกศิษย์วัด
Alright.
ลูกศิษย์วัดรองเท้ากับบ่ใส่
เทวดาโรถรถหายต่อไป ชุ่มเย็นชุ่มเย็น
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังก็อย่าให้ติดให้ขัดได้บัด
เทหลดไปสวดไปสวดไหม
Okay.
Thank you so much.
Alright. อ่า
อ้าวเห็นไหมโอ
ทำเลย
้ โอเค let's go.
Okay, I'm away.
โอ้ยหอมของมันนี่หอมอาจารย์
หอมครับ
หอมไหม
หอม
เทียน
About time. Good.
ไม่รู้ใครโทรของอาจารย์หรือถึงของโยม
ยังก่อน
โทรศัพท์เสียงใครโทรเมื่อกี้ ของอาจารย์บ่
งานบ่
Okay.
อาจารย์เสียงโทรศัพท์ใครโทรเมื่อกี้ โอ้ของอาจารย์ อาจารย์โทรศัพท์มีโยมตามแล้วนะอาจารย์นะ
You want
ก็นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องอ่านหน่อยมีใครเขียนมามั่ง <laughs> เดี๋ยว คนแก่หาแว่นก่อน แว่นหายไปไหนไม่รู้ <laughs> อันนั้นของลุงจร
เสียฟอร์มเลย
<laughs> เสียฟอร์มเลย
ตอนอ่านหนังสือเนี่ยหาแว่นตาเนี่ย เสียฟอร์ม
<laughs> เสียฟอร์มเลย คนแก่มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวต้องตีลังกาอ่านก่อนนะ
รถเลย
ตีลังกาอ่านก่อน
ที่บังไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> สาธุค่ะ สาธุค่ะพี่จิ๋มสาธุค่ะ สาธุพี่จินตนาสาธุสาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาสาธุค่ะ โอ้ โอเคก็เอาบุญมาฝาก You happy now? You happy?
Yes, yes. Very happy.
Alright. You happy? I'm happy.
Happy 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 ก็
คุณมา
ไปไหนแล้ว
Lucky
ก็ขอให้ lucky lucky
Lucky double lucky.
Yeah, double lucky <laughs> อาจารย์บอกขอให้ double lucky ขอให้เอ่อ โชคดีเป็นสองเท่า
Okay, well, New Year. Celebrate new house.
วันไหน we ย้าย When we move? <laughs>
Yeah.
Where is your move?
when when we gonna move?
I don't know.
ยังไม่ทัน retire เลยอาจารย์ ยังไม่ retire เลย
Have to wait a little bit.
อ๋อ เราก็ต้องไปอยู่บอลเอาคอมเมนต์ก่อนเนาะ
จ้ะ อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ก็จะสิ้นเดือนก็จะออกแล้วไปอยู่ไหน สงสัยจะเป็น homeless นะอาจารย์ <laughs> We gonna be homeless.
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่ศาลาวัด
The monk said we can go to stay in the monk. <laughs>
Welcome temple.
Welcome temple. You wanna go, daddy?
I may have to.
<laughs> พอดีในเตียงบริจาคไปไปนอนตรงนั้น
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยขออันตรายวันเช่นนี้สัพพะทานัง กันตุสุขกันตุโยชัยสุขวัฒนะ มันเกี่ยว
เขียนแล้วใหญ่ที่เนาะ
ว่าได้มันสั่นซื่อ โตได้บ่ คือว่าโตโตได้ เออเนาะ
ต่อได้ไหมอาจารย์ น่าจะได้เนาะ
ได้ Yeah. Two. <laughs> So อัตลัตโถสุขิโตโรภสาสเนอโรโคสุขิโตโหสัพเพ
อาจารย์ต้องมาผูกให้เราแน่นๆนั่นแล้ววะ
ยาติภี สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพจันวัชเยสัพพธนังสัพพลปังรักขันตุสุรักขันตุ ทุกให้สุขให้โรคให้ภัยไม่โชมิชัยเอมันขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง healthy healthy long life positively healthy lucky
Wealthy, wealthy.
healthy wealthy richer richer
ใช่
Satu.
Now it's my turn. ผู้หญิงผูกยันไฟจ้ะ
ได้ได้เอาก็ถือ สาอัตลัทธาสุขิตาวรุณหาปริสาสเนอโรคา สุขิตาโหหิสาสัพเพหิยาติปิ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภัง ภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุไสมัน โอเคเอาไปยายจอ
ให้พ่อใหญ่จอนผูก อ่ะอันนี้
ยูจอง
you do it.
อ่าครับ Yeah. Tie her, don't go anywhere. For whole life.
Oh, lie, I never gonna go nowhere. Don't worry.
Never go nowhere.
Don't worry. I stick on you.
<laughs>
<laughs> Tight, Daddy. I tight.
Too tight?
No, more tight. Yeah.
Okay.
Uh,
All right.
uh,
จะเป็นเฮ็ดสั่นเนาะ
โอ้แต่งงานใหม่นะเนี่ย
แต่งงานใหม่
Gotta do two.
อื ม
Right, okay. Oh, oh.
จะเป็นเพิ่นเฮ็ดสั่นเนาะเฮ็ดสำหรับแขนคนไทยสั่น
นั่นนี่คืออาหารนะ
All right.
สา
เอาละ
ธุ
แค่นั้นแหละแค่นอนที่นี่
เฮ็ดให้จะได้ดู